โดน โดนครับ โดนครับ ไปไหนมานี่ก่อน นี่ก่อน นี่ก่อน นะครับ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้ตัวแล้ว นี่ใหญ่แม่น้ำเลยครับ นี่ ครับผม สวัสดีครับ เซียงบอยสายล่ามาแล้วครับผม เจอกันเหมือนเช่นเคยครับ ออกหมายยิงปลาเหมือนเดิมครับผม มาสายนิดนึงครับวันนี้ 3 ชั่วโมง 4 โมงกว่าแล้วครับ ไปครับ เข้าหมายกันครับผม ติดตามรับชมกันครับผม นี่ หมายป่าไผ่นะครับ พุ่มไผ่นี่ พุ่มอยู่นี่ ไปครับ เข้าหมายกันครับผม เข้าหมายเรียบร้อยครับ มัดเปแล้ว ขึ้นปืนรอเลยครับ ไปครับ ติดตามรับชมกันครับผม วันนี้จะหมานไหม จะมีแต้มไหม ติดตามครับผม ไปไหนแล้ว ปลานิลเข้ามาไปไหนแล้ว หายไปเลย เงียบไปเลย ปลานิลใหญ่มันขึ้นตรงนี้ครับ ใกล้ๆ ฝั่งเนี่ย บังตรงกอไม้เนี่ย แล้วหายไปเลยครับ เสียดายครับ เสียดาย เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ไปลุ้นกันใหม่ครับ ลมแรงเหมือนเดิมครับ หน้าหนาวธรรมดาครับ ลมแรงครับ ต้องเข้าพุ่มครับ หลบลมครับ ลมแรงหน้าเป็นคลื่นเลยครับ โดน โดนครับ โดนครับ ไปไหนมานี่ก่อน นี่ก่อน นี่ก่อน เรียบร้อยครับ โดนแล้ว ลงไปข้างล่างครับ อยู่ข้างล่างนี่ครับ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม ได้แล้ว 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 ได้ตัวแล้ว นี่ ปลานิลใหญ่แม่น้ำเลยครับ นี่ ปลานิลใหญ่แม่น้ำเลยครับผม มันหมานครับผม มาแล้ว มาแล้ว สุดยอดครับผม ไปครับ กลับบ้านครับ ค่ำแล้วครับ เงียบครับ หมายแตกแล้วครับ มันดิ้นแฮงครับ ไป กลับบ้านครับผม ถึงรถแล้ว นี่ครับหมายแม่น้ำเลยครับ น้ำยังบ่ค่อยใสดีครับ น้ำยังขุ่นอยู่ นี่ช่วงค่ำก็ยังดีครับ บ่มีลมครับ ช่วงเช้านี่ลมแฮงครับผม ไป กลับบ้านกันครับ ครับ นี่ครับผม ผลงานวันนี้ ปลานิลไซส์สวยหนึ่งแต้มครับ นี่ น่าจะประมาณสักโล 2 โล 3 ได้ครับตัวนี้ ตัวสวยอยู่ครับ นี่หนึ่งแต้มครับผม หมานครับผม พอได้กินครับ หนึ่งแต้มครับ อุปสรรคก็เป็นลมเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้ลมแรงครับ หน้าหนาว น้ำก็บ่ค่อยใสดีครับผม มีคลิปสั้นๆมาฝาก แล้วก็มีความหมานมาฝากพร้อมครับ อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม คลิปนี้เซียงบอยสายล่าฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาแล้ว มาแล้ว ยอดครับ